จริงครับ กูจะรั่ว เข้าใจไหมครับว่ากูจะรั่วนะ เออ อย่างน้อยก็มาเปิดให้ดู ให้ชม ได้ยินได้ฟัง เออ มา เปิด เปิด เปิดออกมา เปิดได้หรือไม่ โอ้ มันต้องดูผ่านดิสนะ อุบาทชาติชั่วมากเลยฮอฟ เนาะ มันแย่จริงๆเลยท่านสมาชิกชมรมคนชอบ ชอบอะไรดีล่ะครับ แหมมันก็ได้แค่นี้แหละนะ โอเคปิดไปก่อน เดี๋ยวผมเช็คใน อ่าเช็คในอะไรนะ เช็คในอ่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า YouTube นะ YouTube YouTube ไอ้น้อง มึงจะมาเช็ค YouTube อะไรทำไมเช็คไม่ได้ เนาะ ท่านสมาชิก ไหนดูดิเสียงกูเข้าเปล่า มา สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า YouTube โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะอย่าก่อนที่เราจะเปิดซองใหญ่ เราต้องเปิดสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Wonder Pig Wonder Pig ไอ้น้อง Wonder Pig Wonder Pig ที่ไม่ได้แปลว่า หมูที่สุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดอง แต่มันก็คือแบบนี้ไงกูได้อะไรเอ่ย โอ้ โอ้ แมกเนียมไหมโอ้ เกลือเค็มปี โอ้ ดีใจมากเลย โอ้ย กูระเบื่อ โอเค กูจับเพิ่มก็ได้ อ่า คานิสัน จี อาร์ เดี๋ยวก่อนนะ เออเปิดวะ โอ้ ได้อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เอาไว้แลกของแหละ แต่ยังไม่มีประโยชน์อันใด มาต่อกันนะครับ ก็ เรื่องราวที่เราต้องเปิดแบบตุ้มตุ้มระห่ำตุ้มตุ้มระห่ำไปเลย โอ้ ครบแล้ว yes ผมทำ quest หมดแล้ว ต่อมาก็จะถึงช่วงระห่ำตุ้มตุ้ม ระห่ำตุ้มตุ้มเลย ผมจะทำการเปิดการ์ดดูซิว่าผมจะได้เกลือเค็มปีไหม มาดูกันนะฮะฟู อุตส่าห์รอตั้งนาน
ก็ไม่รู้ว่าเน็ตมันจะดีไหม
ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้คุยกันอย่างน้อยก็อยู่ด้วยกันนี่นา โอ้
โอเค
เปิด เปิดการ์ดแบบเสียวๆ ได้อะไร ได้ปลาคาร์ฟโง่ๆหนึ่งตัว ได้ควาย หนูเหรอ หนูซีซีด เอ่อ โดการ์ด แล้วก็แมงมุมขยุ่มหลังคา แล้วอะไรต่อนายกร้องยังไงต่อ
มากินปลา ไปกับคุณก่อน
งุยจำได้ด้วยเขาลืมหมดแล้ว สงสัยจะเป็นคนแก่แล้วล่ะเลอะเลือน จุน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  โอ้ฉันได้อะไรบ้าง โอ้ a key card โอ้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  จูดูซูจูไกเจียวโอ้โหย ว่าแต่เจ้าทำอะไรอยู่เลยแม่นาง
ไม่ได้ทำอะไร
เหรอ เออ
ทำไมอ่ะ
เปิดการ์ด เปิดการ์ดเล่นๆแบบเบิ่มๆต้นๆอ่ะ
ไอ้
อืมว้าว
อ่านทำไม
ดวงดี
ลองดูใน เอ่อกระเป๋าฉันอาจจะมี
แค่
อะไรสีแดงไอ้ยกระเป๋าตู้ซิปอะ อาหาดูน่าจะมีอยู่สักอัน
อืม
โอ้ยเจ็บ
อืม
สักครู่นะคะขอด้านแรกตังค์กับเพื่อนก่อน
จ้าบรอได้อยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับ เย้ โอ้ อัมบัตุคามรามเทพ อืม เกลือเค็มปี
บ้านเรา บอกว่าติดวันนี้ไม่ได้
<laughs> เติมช่องว่างในหัวใจ
แม่ ว่าว่าอย่างนี้ย ว่าอย่างกูได้กูมีแต่กันอยู่ ไอ้นี่มันก็ม่วงกางเกงในแม่ของแม่มันสีแดงสีชมพู โอ้ยบัว ไม่ได้ใส่ถุงดอกใจกูไม่ได้ตาหูทำ ถ้าหนาวก็แวะมา โอ้ยของงานร้อน มาก
อืม
อืม
อืมเปล่า แล้วแต่
เดี๋ยว
แบบพี่
อืมเน็ตพี่ไม่ค่อยดีเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ หมายถึงตอนกลางวันพี่ถาม เรื่องเกม ทำไม
ทำไมอ่ะก็เผื่อเอาจริงเราก็อยากให้พี่เล่นสักวันใดวันหนึ่งก็ต้องได้เล่นอยู่แล้วแหละ
ก็ใช่แหละ
แต่พี่ไม่ได้ติดแบบเรานี่นะ ก็นะแต่ละคนมันจะมี first impression ต่อเกมต่างกันนี่
อืม
พี่อาจจะไม่ชอบเกมเนื้อเรื่องมากเท่าไหร่เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืมเพราะ
เพราะเพราะพี่ชอบดูช่อง spoil แหมทุเรศนะ
มันไม่มีใคร spoil
ก็นี่แหละ แต่ยงก็ยังต้องไปดูของฝรั่งเลยไม่ใช่เหรอแล้วยงก็แปลไม่ได้
เอ่ม ส่วนตัวจำได้แต่เนื้อเรื่องผู้หญิงเนื้อเรื่องผู้ชายจำไม่ได้เพราะว่าเล่นไม่สุด
อืม เอาจริงพี่เองก็คิดว่าการหาแรงบันดาลใจจากเกมมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะ แต่สำหรับพี่อ่ะพี่ชอบดูเป็นหนังหรือไม่ก็อย่างอื่นมากกว่า
อืม
หนังซีรีส์การ์ตูนไปเรื่อยเลย
อืม โอเค
อืม
ครับ
จิ้มจิ้มโมซั่ว
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
เป็นไร
จะพิมพ์แล้วกัน
ร้อน ร้อนใน อืม โอเคไม่แย่เท่าไหร่